เป็นหนุ่มแล้วน้องโฟกัสลูกชายคนโตหนุ่มสันติสุข ช่วยที่บ้านทำธุรกิจขนม ฉลองวันพ่อ 5 ธันวาคม กับตัวพ่อแห่งวงการบันเทิงหนุ่มสันติสุข วันนี้ขอพาลูกชายคนโตน้องโฟกัส อายุใกล้ 20 ปีบริบูรณ์ มาพูดคุยในรายการโต๊ะหนุ่มแหม่มพร้อมวางแผนธุรกิจในช่วงบั้นปลายชีวิต ไม่ค่อยได้เห็นพี่หนุ่มพาลูกชายออกสื่อเท่าไหร่ พี่ไม่ค่อยได้พาเด็กๆไปไหน เมื่อก่อนจะมีพาไปกองถ่ายบ้าง รู้สึกว่าพวกเขาไม่ค่อยชอบ เพราะว่าไปกองถ่ายก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ได้ฉายาคุณพ่อแห่งชาติเพราะรับบทพ่อเยอะมากๆ ช่วงหลังมารับบทพ่อปีหนึ่ง10 กว่าเรื่อง คิวหนึ่งจันทร์ถึงพุธรับซ้อน3เรื่อง ศุกร์ถึงอาทิตย์รับอีก3เรื่อง ช่วงหลังเริ่มผันตัวไปเป็นผู้จัดละครแล้วก็เรียกว่าหาเรื่อง คนเรามันก็ต้องหาเรื่องให้ตัวเองลำบากบ้าง เราเคยคิดว่าเราเป็นนักแสดงไปเรื่อยๆ เราก็ไม่สามารถกำหนดทิศทางของตัวเราเองได้ ว่าปีนี้เราจะมีงานหรือไม่มีงาน แต่หลังบ้านภรรยาก็มีธุรกิจทำขนมขายด้วย ด้วยความที่ลูกเป็นคนไม่กินข้าวนอกบ้าน ที่บ้านก็เลยชอบทำอาหารหลักๆ ลูกชายจะช่วยกิน แต่ถ้าช่วงออเดอร์เยอะก็จะต้องหยุดทุกอย่างมาช่วยกัน เพราะว่าเป็นขนมโฮมเมดจริงๆ ตอนนี้ ที่ทำก็มีขนมเปี๊ยะขึ้นชื่อแล้วก็มีพายสับปะรด และตอนนี้ที่ฮอตฮิตมากๆเลยก็มีพายเนื้อพายเห็ดพายไก่ แล้วก็มีกลีบลำดวนที่อร่อยที่สุดในโลกทำกันเล็กๆที่บ้าน ก็จะมีขายใน Facebook ใน IG ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวที่บ้านก็ทำเป็นห้องครัวสำหรับทำขนมเลย อนาคตก็คงจะต้องทำเป็นร้านเล็กๆ มีโต๊ะนั่งขายในหมู่บ้าน